สำหรับราศีพฤษภราศีที่สองนะครับในเดือนมกราคมนี้นะฮะราศีพฤษภเนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ happy พอสมควรนะครับอาจจะมีเรื่องบุญหล่นทับนะมีเรื่องของการงานที่ติดต่อเข้ามามี job มีอะไรเข้ามาค่อนข้างเยอะแยะนะแล้วก็อาจจะมาจากคนที่รู้จักกันเครือญาติมิตรสหายหรืออะไรที่จะผ่านงานมาให้เรานะครับรวมถึงกิจการที่ทำอะไรก็เหมือนกับฟ้าบันดาลให้ด้วยนะส่วน ทางด้านการเงินเนื่องจากว่าการเงินที่มันติดขัดมาโดยตลอดในช่วงสองปีที่ผ่านสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเดือนนี้ มันยังไม่ follow เต็มที่นะมันก็ยังมีมีการที่จะต้องวางวางแผนวางแผนในการที่จะใช้เงินพอสมควรนะครับดังนั้น แต่มีการคาดการณ์ที่ดีดังนั้นใครที่จะลงทุนหรือว่า เล่นแชร์หรืออะไรประมาณนี้นะครับหรือเสี่ยงโชคนะครับก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีของคนพฤษภก็ได้ในเดือนนี้นะครับก็อาจจะมีในเรื่องของโชคเข้ามาอยู่บ้างนะครับ ในเรื่องของความรักนะฮะความรักเนี่ยสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยก็ขอให้ระมัดระวังเข้มแข็งทางจิตใจนิดนึงเพราะบางทีเนี่ย อะไรที่การเงินที่มันได้มาเยอะๆมันก็เลยทำให้เราดูฟู่ฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเกิดการต้องตาต้องใจอยู่บ้างมีคนเข้ามาสนิทชิดเชื้ออยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังสำหรับคนมีครอบครัวนิดนึงขอจับยั้งชั่งใจไว้นะฮะส่วนคนโสดนะคนโสดก็จะเป็นช่วงเวลาที่ มีมีเข้ามามีเข้ามาแต่ว่าเป็นแบบ เป็นลักษณะขอโทษใช้คำว่าหมายหยอกไก่ละกันนะครับเป็นเป็นก็เราก็ติดกันละกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยกิ๊กกันนะนะก็ก็ก็ระมัดระวังหรือว่า ดูดู ใช้สติตรองดูในเรื่องของความรักให้ดีๆหน่อยละกันนะครับส่วนสุขภาพระวังแน่นหน้าอกเรื่องหัวใจการเต้นผิดปกตินะครับเพราะฉะนั้นอย่าออกกำลังกายอย่างหักโหมจนเกินไปนะครับหรือว่าเวลาตื่นขึ้นมาก็อย่าพรวดพราดหุนหันเกินไป สำหรับการทำนายของราศีพฤษภนะฮะก็ จบเพียงแค่นี้แล้วก็ถ้าอยากติดตามครับติดตามที่ Facebook เติ้งอิทธิพลนะครับผมหรือที่ตอบนี้ก็ได้นะครับขอบคุณครับ